ก็ความเป็นนักบวชเราก็ทราบเป็นอย่างดีว่าแต่ละท่านไม่มีอาชีพ ไม่ได้ประกอบอาชีพอื่นใดก็เป็นนักบวชดำรงชีพอยู่ได้ด้วยการขอก็คือการดำรงตนเป็นภิกษุนะครับ ก็อนุโมทนานะครับที่แต่ละท่านได้ขึ้นมาถึงบนยอด ภูเขาแห่งนี้ นะซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์สำคัญ เราคงจะ ลบภาพหรือลืมสถานที่แห่งนี้ไป ไม่ได้นะครับนอกจากสถานที่สังเวชนียสถาน4ตำบลที่เราทั้งหลายทราบ สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดต้นทานของ พระพุทธศาสนาก่อนที่ องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะครับ และได้เผยแผ่พระสัทธรรมให้กับชาวโลกทั้งหลายได้ มีปัญญาเห็นธรรม ก็เพราะว่าได้ผ่านการฝึกฝนอบรมปฏิบัติตนอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ครับผม ครับอาจารย์มัคควินมีเนื้อหาสาระเพิ่มเติมที่จะถวายขอกราบนิมนต์ เดี๋ยวสวดมนต์นะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังตรีเมขลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยจิตสัพพราติงโคลัมปนารวกมัตถมทันตยาภังพันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวลังอติมันตภูตังทาวันกิจากมัสเนวสุดารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคากมติหัตถสุดารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตวงวาทาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิเทงปุเตนะเถระพุจเกนะตมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุ Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกำหนด สมาธิจิตนะครับ ทำใจให้สงบ ตามสมควรแก่เวลานะครับ
ครับขอเชิญทุกท่าน ขับออกจากสมาธิครับ ก่อนที่เราจะกราบลานะครับขออนุญาตปรารภนิดหนึ่งนะครับ ครับทุกท่านครับ เราก็ทราบกันดีตั้งแต่ในเบื้องต้นที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีวชิร วาทีได้ปรารภนะครับเรื่องความเป็นมาเป็นไปตลอดถึงประวัติศาสตร์ใน พุทธประวัตินะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้เรียกกันว่าเป็น ดงคาสลิหรือถ้ำดงคาสลิหรือถ้ำตุงคาสลินะครับที่เรียกขานกันในยุคปัจจุบัน ทุกท่านครับให้เราจินตนาการว่า สมัยหนึ่งนะครับ พระมหาบุรุษนะครับโพธิสัตว์สิทธัตถะได้ เดินทางมายังจุดนี้โดยเฉพาะ ตามหลักคำสอนที่ท่านได้เล่าเรียนมาจาก ครูทั้งสองท่านนะครับ อุทกดาบสกับอาราธดาบสนะครับแล้วก็มาปฏิบัตินะครับ อยากจะย้อน นึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำที่เราเรียกกันว่า ทุกขกิริยา หรือการกระทำความทุกข์หรือว่าการกระทำให้สุดๆนะครับถ้าสรุปใจความย่อๆก็คือ นะครับกดเขาเรียกว่าพระทนกดเขาเรียกว่ากัดฟันนั่นเองครับนะครับ อันที่สองก็คือกั้นลมหายใจนะครับอันที่สามก็คืออดอาหาร นะครับเราก็คงทราบดีครับว่าสามอย่างนี้ถ้าทำอย่างต่อเนื่องมันจะทรมานมาก นะครับ โดยหลักการคิดสมัยโน้นนะครับแม้กระทั่งในสมัยปัจจุบันก็ยังคงอยู่นะครับว่าเมื่อทรมานจนถึงที่สุดแล้ว เราจะได้เห็นสัจธรรมนะครับ แต่ท้ายที่สุดพระองค์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ทำอย่างยิ่งยวดทำอย่างที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่การทรมานกายเพื่อทดสอบจิตแต่ว่าจิตนั้นก็ยังไม่ได้ สะอาดสว่างสนิท จึงเป็นที่มาของการ เขาเรียกกันว่าจึงเป็นที่มาของทางใหม่ที่เป็นทางที่เราเรียกกันว่าพัฒนาทางจิตนะครับ ที่ถือว่าเป็นทางที่ พระองค์ได้ ทรงทดลองแล้วก็ทรงได้พิสูจน์แล้วว่าในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก็ได้บรรลุจริงๆนะครับฉะนั้นผมอยากปรารภในที่นี้ว่านะครับเมื่อเห็นตัวอย่างจากพระพุทธองค์ทรงทดลองอย่างยิ่งยวดในเชิงกายภาพแล้วก็ทรงไปพัฒนาจิตบนพื้นฐาน ที่ใต้ต้น นะครับต้นโพที่เราจะเดินทางกันต่อไป แสดงให้เห็นว่าการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จการที่เราจะบรรลุหรือทำกิจการใดกิจการหนึ่งให้สำเร็จ ผมเห็นได้ว่าการกระทำให้ balance กันระหว่าง ด้านร่างกายกับด้านจิตใจนั้นมีส่วนสำคัญ การบรรลุที่เราเห็นภาพที่พระองค์ทดสอบอย่างหนักในทุกขกิริยาแล้วไปบำเพ็ญเพียรทางจิตที่ใต้ต้นโพ นั้นเป็นบทสะท้อนว่า ลำพังแค่การพัฒนาหรือการทรมานกายอย่างเดียวนั้นไม่ใช่ทางแต่ถ้าเราได้ร่วมพัฒนาทางจิตด้วยก็จะเป็นทางแห่งการหลุดพ้น วันนี้ทุกท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอน้อมนำเอาสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเป็นตัวอย่าง ถ้าเราจำได้ในธรรมจักรกับวัฒนสูตรนะครับที่บอกว่า ทางสองทางที่เราไม่ควรเดินก็คือทางที่มันสุดโต่งที่เราเรียกกันว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ส่วนทางที่สองก็คือ กามสุขัลลิกานุโยคทั้งสองทางตึงเกินไปแล้วก็หย่อนเกินไป ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันก็อยากจะเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังว่าก็คือแนวคิดของลัทธิ หรือว่า ศาสนาหรือว่าแนวคิดของพวกจารวาสนั่นเองครับเขามีข้อเสนอว่าถ้าเราอยากจะบรรลุก็ให้เราทำให้เต็มที่ในสิ่งนั้นเช่นถ้าอยากจะบรรลุ ก็จงกินให้เต็มที่แล้วเราก็จะบรรลุถ้าอยากจะบรรลุเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้เต็มที่แล้วเราจะบรรลุแต่ท้ายที่สุดแนวคิดนั้นก็ถูกพิสูจน์เหมือนกันครับว่า จริงครับกินให้เต็มที่เราก็หายหิวแต่ว่ามันก็หิวในวันต่อไปจริงครับ เราทำให้เต็มที่ ในสิ่งที่เราคิดว่าอย่างเช่นกรณีทรมานร่างกายก็เต็มที่จนร่างกายสะบักสะบอม มันก็ยังไม่สามารถนำเราไปสู่การหลุดพ้นอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องนี้จึงสอนให้เราสะท้อนคิดว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ หากเราได้ทำให้ balance กันระหว่างกายและจิตจะทำให้สิ่งนั้นทำให้เราเจอความสุขอย่างแท้จริงที่เราเรียกกันว่านิพพานังปรมังสุขังนะครับก็คือ ความสุขนะครับโดยเฉพาะพระนิพพานนั้นเป็นความสุขอย่างยิ่งเช่นเดียวกันพระองค์ได้บรรลุนะครับพระองค์ได้ จบสิ้นแห่งกิเลส ฉะนั้นในดินแดนแห่งนี้ที่ผนวกเข้ากับพุทธคยา เราจึงมีปรัชญาแนวคิดอยู่ว่าที่พุทธคยา เป็นทั้งที่เกิดใหม่ ในนามของการบรรลุก็คือหลุดพ้นจากกิเลสและก็เป็นทั้งที่ดับก็คือดับกิเลสฉะนั้น ตัวพุทธคยาหรือว่า พุทธคยานี้เราจึงพูดได้หลายนัยยะว่าเป็นทั้งที่เกิดก็คือเกิดการตรัสรู้แล้วก็เป็นทั้งที่ดับก็คือดับกิเลสทั้งหลายแหล่นะครับที่เราเรียกกันว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับฉะนั้นก็พวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วฉะนั้น ในฐานะที่วันนี้นะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธาจารย์นะครับที่ท่านพระเดชพระคุณนะครับได้มาร่วมคณะกับเราก็ได้ทำพิธีเปิดแล้วก็ได้ให้โอวาทพร้อมทั้งวันนี้ท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรวาทีนะครับซึ่งท่านก็ได้เป็นตัวแทนมมรร่วมคณะกับพระเดชพระคุณมาด้วยนะครับก็ได้มาสวดมนต์มาเรียกว่ามาปฏิบัติภาวนาที่ถ้ำหรือว่าที่ภูเขาดงกสิริร่วมกับคณะพระธรรมทูตรุ่นที่ 30 ด้วยนะครับฉะนั้นพวกเราจึงถือว่าเป็นมงคลชีวิตนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของคณะพระธรรมทูตรุ่นที่ 30 ต่อไปนั้นก็ลำดับต่อไปก็นิมนต์แล้วก็เชิญทุกท่านกราบลาครับผมนะครับนิมนต์ครับ พร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับผมขอบพระคุณครับงั้นก็เราก็จะได้ เดินลงไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อที่จะขึ้นรถบัสแล้วก็แต่ว่าก็ครับนั่นเป็นกิจปกติครับผม <laughs> ครับนิมนต์ทุกท่านตามท่านอาจารย์พระมหาเกรียงไกรไปครับนะครับ